เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้เวลาฟังธรรมะ จากอาตมาพระมหาธีรนาถ ก็นั่งอยู่บนผาสูงนี่แหละ พระอาทิตย์ส่องหน้าพอดี พระอาทิตย์ขึ้นหลังเขา เขาภูหลวงนะ ซึ่งเป็นเขตเชื่อมต่อกับวัดป่าภูผาสูง เรื่องราวดีๆก็มีมาพูดให้ฟังเสมอ ธรรมะชวนคิดสะกิดใจ ฟังแล้วก็จะได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อย เอาละญาติโยมทั้งหลายความเป็นผู้ฟัง รู้จักฟัง ย่อมได้ประโยชน์มาก รู้จักพูดเนี่ยยังไม่เท่ารู้จักฟังนะ รู้จักฟังนี้ได้ประโยชน์มากทีเดียว ส่วนพูดนี่ ผู้พูดนี่ต้องเป็นผู้ได้ฟังมาก่อน ถึงจะพูดได้ อะไรเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว เราก็คิดตามพิจารณาตามไป ผู้ฟังที่ดีก็เรียกว่าเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ไม่ดื้อด้านดื้อดึง ย่อมจะรู้อรรถรู้ธรรมได้ ไม่ยากนัก เพราะเป็นความเป็นผู้ไม่ดื้อด้านดื้อดึง ความเป็นผู้ว่าง่าย ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เรียกว่าสุวโจนี่เป็นมงคลกับชีวิตนะ มงคลกับชีวิตนี่ข้อหนึ่งก็คือสุวโจ หรือว่าโสวัจสตา ความเป็น บุคคลผู้ว่านอนสอนง่าย หรือว่าง่ายบอกง่ายไม่ดื้อด้านดื้อดึง อันนี้ความเป็นผู้ว่าง่ายนี้อยู่ที่ไหนรู้สึกคนจะรักจะชอบ ถ้าอวดดีอวดเด่นอวดเจ๋งแล้วอยู่ที่ไหน เขาก็รำคาญกัน ถ้าว่านอนสอนง่าย เข้าใจง่าย อะไรต่อมีอะไรพวกนี้ ย่อมเป็นการดียิ่งนัก ที่จะได้ยินได้ฟัง เรื่องราวดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ความเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อด้านดื้อดึง ก็ย่อมนำมาซึ่งความรู้ธรรมเห็นธรรม ย่อมนำมาซึ่งความรู้ที่จะเอาชนะใจของตนเองได้ที่พระพุทธองค์ทรงสอนอยู่ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น ก็เพื่อให้เราเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อด้านดื้อดึง และเป็นผู้เอาชนะใจของตัวเองได้ ธรรมะทั้งหมดทั้งสิ้นก็สอนให้เอาชนะใจ ของตัวเองก็คือเอาชนะกิเลสของตัวเอง เพราะจิตใจนั้นมันมีกิเลส ท่านจึงเพียรสอนเพียรสั่ง เพียรพยายาม ที่จะทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจ ในหลักศาสนธรรม หลักศาสนธรรมอันดีงาม ย่อมงอกเงย และก็บริบูรณ์พูนผลขึ้นมาในจิตใจของเรา อันนี้เป็นหลักสัมมาปฏิบัติ ท่านจึงว่า <coughs> การเอาชนะใจของตัวเองนี้ ก็ถือว่าเป็นการเอาชนะสงคราม ระหว่างกิเลสและธรรม สงครามโรคจิตโรคประสาท กับสงครามความไม่มีโรคนะ สงครามในตัวของเรานี่มันสู้กันเยอะทีเดียว ฉะนั้น ผู้ชนะ ศึกหรือเป็นยอดขุนพลในสงคราม ก็ยังไม่สู้เอาชนะใจของตัวเองได้ ถ้าเอาชนะใจของตัวเองได้สงคราม ก็ไม่ยืดเยื้อก็ยุติลง ฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรม จึงไม่เอาชนะใคร ไม่ต้องการไปชนะใครๆวัดนั้นชนะวัดนี้องค์นั้นชนะองค์นี้ ไม่ต้องไปเอาชนะใครๆหรือว่าไปสร้างวัดนี้สร้างเก่งกว่าวัดนั้นวัดนั้น เอาชนะด้วยการไม่สร้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่เราจะต้องไปวิ่งวุ่นขุ่นมัวกับสิ่งเหล่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะค้าคานใครต่อใคร เพราะว่านี่เป็นเรื่องทางธรรมะ ไม่ใช่เรื่องของการกีฬา มันคนละเรื่องกัน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมีคำพูดที่ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ชนะ ย่อมก่อเวรให้ยืดเยื้อโอ้โหชนะแล้วยังไปก่อเวรอีกนะ เหมือนกับเขาไปรบชนะกันในสงคราม ผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์แพ้ในสงครามก็เสียบ้านเสียเมืองนะ เสียความเป็น อิสระ ผู้ชนะย่อมก่อเวรให้ยืดเยื้อผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้ละความแพ้ ความชนะได้ย่อมอยู่เป็นสุข ยอดขุนพลที่แท้จริงในสงคราม ก็คือผู้ที่เอาชนะใจตนเองได้ เมื่อเอาชนะใจตนเองได้สงครามก็ยุติไม่ยืดเยื้อ อันนี้จึงเป็นความสำคัญที่เราได้ชนะใจตนเอง ได้ชนะในสงคราม ได้ปราบปรามกิเลสในตนเองได้ อันนี้แหละกว่าจะชนะได้นี่มาจากไหนมาจากความเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อด้านดื้อดึง เชื่อในระบบระบอบศีลธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าเป็นคนว่ายากสอนยากบอกยากกล่าวยากเตือนยาก ถ้าบอกยากสอนยากผู้สอนคือผู้มีคุณธรรมท่านก็ไม่สอน เพราะท่านไม่มีความพยายามที่จะไปยุ่งกับคนดื้อด้าน ดื้อดึง ฉะนั้นผู้ที่ไม่ดื้อด้านดื้อดึงน้อมใจเข้าสู่ศีลสู่ธรรม จึงจะได้รับความเมตตาจาก พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นพิเศษ เพราะเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อด้านดื้อดึง ผู้เช่นนี้เมื่อไปประพฤติปฏิบัติ ก็ย่อมง่ายต่อการฝึกใจของตัวเอง ย่อมง่ายต่อการเอาชนะจิตใจของตัวเอง สงครามในจิตใจก็ไม่ยืดเยื้อ อันนี้สงครามระหว่างเรากับภพชาติมันก็ยืดเยื้อกัน ไม่มีใครมาฆ่าเราเราก็ต้องตายในภพในชาตินั้นอยู่แล้ว ไม่มีใครมาตีเราเราก็เจ็บก็ป่วยในภพชาตินั้นอยู่แล้ว ไม่มีใครมาทำอะไรเราเราก็แก่ก็เฒ่าไปอยู่แล้วล่ะ อันนี้คือสงครามที่เป็นสงครามที่ถาวรจริงๆเกิดมาก็เจอก็เจอก็พบก็เห็นก็เป็นก็ทราบ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงปรารภธรรมะอันนี้ ให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ ให้พวกเราได้น้อมจิตน้อมใจเข้ามา มาเอาชนะสงครามในจิตใจของตัวเองนี้ เรื่องภพชาติวัฏสงสารจะได้ไม่ยืดเยื้อ ถ้ามัวแต่ไปเอาชนะคนโน้นคนนี้ รบราฆ่าฟันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ผู้ชนะย่อมก่อเวรให้ยืดเยื้อ หมายถึงไปชนะคนโน้นคนนี้ เหมือนเขาประมูลกัน ผู้หนึ่งชนะผู้หนึ่งก็แค้น แม้นักกีฬาเนี่ยเขาชนะกันนี่เขายังไม่ยอมกันเลย นี่ยิ่งชนะในสงครามนี้ มันชนะมาได้ด้วยการเอาดาบไปฟันคอหรือเอาปืนไปยิงคน เอาระเบิดไปทิ้ง คนจะตายไปจำนวนมาก นี่เราผู้ชนะย่อมก่อเวรให้ยืดเยื้อผู้แพ้ก็ย่อมอยู่เป็นทุกข์เสีย บ้าน เสียอิสรภาพ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าผู้ละความแพ้ความชนะได้แล้วนั่นแหละจึงจะอยู่เป็นสุข ละแพ้ละชนะหมายถึงทางโลกนะ ไม่ต้องไปเอาชนะค้าขานกันแบบนั้น ให้หมุนมาหันมาเอาชนะใจตนเอง ผู้ชนะใจตนเองได้นี่ชื่อว่าเป็นยอดคน เป็นยอดชัยชนะในสงคราม สงครามระหว่างภพชาตินี้มันยืดเยื้อกว่าสงครามอื่น เมื่อชนะใจตนเองได้แล้วสงคราม ระหว่างกิเลสกับเรานี้ก็ยุติลงไม่ยืดเยื้อต่อไป เรียกว่าวิมุตติพระนิพพาน ขีนาสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติ อันนี้ก็เรียกว่า ชนะแบบเด็ดขาด ไม่กลับมาแพ้ได้อีก ชนะด้วยอะไรด้วยจิตใจที่อ่อนนิ่มอ่อนโยน จิตใจที่ดีงาม จิตใจที่บริสุทธิ์สะอาด อันนี้ชนะตัวเองได้ด้วยจิตด้วยธรรมนี่แหละ อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายจึงนำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังกันว่า ผู้ที่ บอกง่ายสอนง่ายไม่ดื้อด้านดื้อดึง น้อมใจเข้าสู่ศีลสู่ธรรม ผู้นั้นย่อมมีวันที่จะชนะกิเลส ชนะสงครามในตนเองได้ ภพชาติก็จะไม่ยืดเยื้ออีกต่อไป เรียกว่าสิ้นทุกข์สิ้นโทษสิ้นกิเลส สิ้นภพสิ้นชาติสิ้นเวรสิ้นกรรม สิ้นความสงสัยในสิ่งใดๆทั้งหลายทั้งปวง ไม่ต้องกลับมา เกิดแก่เฒ่าชราตายกันอีกต่อไป เรียกว่าไม่มีหลุมฝังศพกันอีกต่อไป เป็นภพสุดท้ายชาติสุดท้ายร่างสุดท้าย ไม่ก่อภพก่อชาติให้วุ่นวายอลหม่านกันอีกต่อไป วันนี้ก็พูดท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เป็นธรรมะ <coughs> จากอาตมาส่งไปถึงท่านทั้งหลาย อาตมาก็นั่งหน้าผาเพราะไปเป็นวัดป่า อยู่กับสัตว์ป่าอยู่กับต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งเป็นภูผาป่าเขาที่หนาแน่นจริงๆที่วัดแห่งนี้ และเป็นธรรมชาติที่บริบูรณ์ เย็นสบาย ไม่มีเรื่องเดือดร้อนกังวลอะไร เมื่อได้อยู่ในธรรมชาติเช่นนี้ ผิดถูกอะไรก็ฟังกันเอานะที่อาตมาพูดนี้ ไม่ได้พูดเพื่อจะไปแข่งกับใครในโซเชียลอันนี้หรอก คือพูดเป็นประจำสำหรับลูกศิษย์ลูกหา ที่ไม่ได้มาวัดอยู่ตรงไหนก็ได้ฟังกันได้ ค่าน้ำมันมันก็แพง การเดินทางมันก็ไกล <coughs> ระหว่างกับลูกศิษย์กับอาจารย์ ลูกศิษย์ก็คิดถึงครูถึงอาจารย์ อยากจะมาวัดอยากมาจังหัน อยากมาทำบุญกันทุกวันนั่นแหละ แต่ก็มีการมีงานมีครอบครัวเย้าเรือน พ่อแม่สามีภรรยาบุตรธิดาต้องดูแล และชีวิตมันก็ไม่ได้ง่าย มันมีเรื่องสวนไร่นาอะไรเยอะแยะ ฉะนั้นการพูดนี้ก็พูดให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของวัดนี่แหละฟังเป็นหลัก ให้เขาได้ยินได้ฟัง ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันทุกวัน ก็นึกหัวใจนึกถึงหัวใจดวงน้อยๆของลูกศิษย์ ของเราเองเนี่ยแหละ ให้เขาได้ยินได้ฟังกันทุกวี่ทุกวัน จะได้ชนะใจตนจะได้มีสติมีสมาธิ และมีแรง แข็งขันที่จะก้าวต่อไปต่อไป จะได้มีแรงพลังที่จะทำบุญทำทาน สรรสร้างคุณงามความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ถือว่าอยู่ที่ไหนก็ฟังได้ธรรมะเป็นอากาลิโก อยู่ที่ไหนก็เอหิปัสสิโกน้อมไปได้ โอปนยิโกได้ สันทิฏฐิโกเห็นเองได้ปัจจตังรู้ในตนเองได้ อยู่ที่ไหนก็นั่งสมาธิได้พระอาจารย์พูดอยู่ตรงนี้ รู้สึกอยู่ทางโน้นไกลๆก็นั่งสมาธิฟัง กำหนดใจฟังพุทโธพุทโธฟัง มันดีสักแค่ไหน ที่มีเรื่องราวแบบนี้ ที่มีครูบาอาจารย์เมตตาสั่งสอน อยู่ไม่หยุดไม่ถอยอย่างนี้ มันดีสักแค่ไหนและมันดีไหมล่ะ ดีกว่าเราเอาเวลาไปดูอะไรต่อมีอะไร ดีกว่าเราจะถือโทรศัพท์ไปเล่นอะไรต่อมีอะไร โทรศัพท์มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกจะไปว่ามัน มันอยู่ที่คน พระบางองค์ไปด่าโทรศัพท์ โทรศัพท์มันจะไม่รู้เรื่องอะไร วางไว้มันก็อยู่เฉยๆของมัน เหมือนพริกเหมือนกระเทียมพริกวางไว้เฉยมันเผ็ดเป็นเหรอ มันก็วางไว้นั่น มีดวางเฉยมันไปแทงใครได้เหรอ ปืนวางไว้เฉยมันไปยิงใครได้เหรอ โทรศัพท์ก็เหมือนกันอย่าไปด่าโทรศัพท์อย่าไปว่าโทรศัพท์ มันอยู่ที่ว่าคนนั่นแหละให้ใช้เป็น น้ำหอมวางไว้ไม่มาทาตัวมันหอมเหรอมันก็อยู่ของมัน มันอยู่ที่เรา อย่าเข้าใจว่าเป็นอื่น ที่จะหยิบยื่นดีชั่ว มาใส่ตัวเราได้นะมันอยู่ที่เรา เราฝึกเราแล้วมันก็ดี และวิธีของพระมหาธินาถกับบรรดาศิษย์ทั้งหลายก็เป็นแบบนี้เรื่อยมา ส่งความดีส่งความสุขกันด้วยศีลด้วยธรรม และส่งไปถึงบ้านถึงเรือนถึงห้องถึงหับ จะได้ไม่ประมาท ทะเลาะกันเบาะแว้งกันก็จะได้ใจดี เครียดอยู่ก็ได้คลายเครียด เศร้าอยู่ก็ได้หายโศกหายเศร้า ครูบาอาจารย์มาตักมาเตือนขนาดนี้เครียดอยู่ก็เบาๆบางๆลงบ้าง เครียดกับไม่เครียดอันไหนมันทุกข์เครียดมันทุกข์ก็ไม่เครียดสิ สิ่งไหนมันเกิดมันก็เกิดอยู่งั้นแหละ อะไรจะเกิดมันก็เกิดไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้นบนโลกนี้ นั่งปวดหัวให้ตายก็ตายทิ้งไปเฉยๆไม่ได้แก้ไขอะไรได้ ทำใจให้เบาให้บางให้สบาย สติมาปัญญาเกิด อันนี้แหละให้รู้จัก โสวัจจสตาเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายรู้จักฟัง อย่าดื้อด้านดื้อดึง และพยายามเอาชนะจิตใจของตัวเอง เป็นการรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด <coughs> คือสงครามระหว่างกิเลสและธรรม ระหว่างมนุษย์ กับเรื่องราวต่างๆของชีวิต ให้ชำระสาสางที่ตัวเรานี่แหละเป็นหลัก ส่วนเรื่องอื่นๆก็มีสติปัญญารู้เท่ารู้ทัน อย่าโง่ให้ใครมาหลอกมาลวง อย่าโง่ให้ใครมา ขยำตำบอลจน โง่หัวไม่ขึ้นอย่างนั้น ให้ใช้ความสติ ความเฉลียวฉลาดของตน จากฟังธรรมะที่ฟังนี่แหละ นี่แหละพวกท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอะไรวันนี้อาตมาพระมหาธินาคติรบสมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร